สวัสดีชาว Seven Knights Idle ทุกท่านนะครับ คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ เกี่ยวกับเจ้าโซอีเนี่ยที่ตอนแรกผมรีวิวไปว่ามันมีลดหลบหลีก 50% ก็จริง แต่เราสามารถใช้โคอี้โนโฮที่ลดหลบหลีกน้อยกว่า 40%แทนได้ทำให้ไม่ต้องเปลืองเพชรถูกไหมแต่ว่าพอผมไปดูในเชิงลึกแล้วอ่ะกลายเป็นว่าโซอีนะครับเป็นตัวที่ของมันต้องมีอีกแล้วนะครับ สาเหตุอะไม่ใช่เพราะว่าลดหลบหลีก 50%มากกว่าหรอกครับประเด็นสำคัญคือความเร็วโจมตีของโซอี้มันสูงถึง 166 นะครับ ซึ่งเมื่อเทียบกับโคอี้นะครับเป็นลดหลบหลีก 40%เนี่ยของสายตีใกล้เนี่ยจะมีความเร็วโจมตีแค่ 85 ต่ำกว่ากันครึ่งหนึ่ง ในขณะที่โนโฮนะครับที่จะมีลดหลบหลีก 40%ของสายตีไกลเนี่ยก็จะมีความเร็วโจมตีเพียงแค่ 100 ดังนั้นความน่าสนใจจริงๆของเจ้าโซอีเนี่ยที่มีลดหลบหลีกถึง 50% แล้วเนี่ยยังมีความเร็วโจมตีที่มากกว่า 2 ตัวนั้นถึง 2 เท่า ในส่วนของความเร็วโจมตีเนี่ยก็คือคำนวณแบบง่ายๆเลยนะครับ ทุก 100 ความเร็วโจมตีเนี่ยจะตีเพิ่ม 1 ครั้งใน 1 วินาที ดังนั้นโซอีจึงเป็นตัวที่ตีไวกว่าเจ้าโคอี้และโนโฮมากถึงประมาณ 2 เท่านะครับ ดังนั้นเจ้าตัวนี้ที่เป็นเน้นการโจมตีปกติให้ติด critical เนี่ยให้เร็วที่สุดเนี่ย การลดหลบหลีกของโซอีจึงมีประสิทธิภาพสูงกว่าโคอี้โนโฮถึง 2 เท่า ก็เปรียบเทียบเท่ากับว่าการที่คุณมีโซอี1ตัวเนี่ยจะใช้ในการแปะตัว debuff นะครับลดหลบหลีกเข้ากับโคอี้บวกโนโฮนั่นเองนะครับ ดังนั้นใน stage 2,400 จนถึง 3,600 และในอนาคตนะครับจะเพิ่มอีก 1,200 เป็น 4,800 เนี่ยสำคัญมากๆนะครับที่จะต้องมีตัวเพิ่มแม่นอย่างสไปร์แล้วก็ตัวลดหลบที่ประสิทธิภาพสูงอย่างโซอีผมเลยมองอนาคตนะครับว่าตัวนี้จำเป็นต้องมีติดไว้อย่างน้อยๆ 1 ดาวนะครับจำเป็นจะต้องมี 1 ดาวนะเพราะคุณจะต้องปลดลูกเต๋าศักยภาพในการเพิ่มแม่นให้มัน เพราะว่าตัวประเภทที่ลดหลบเนี่ยถ้าตีไม่โดนนะครับก็ไร้ความหมาย ดังนั้นก็คือ 1 ดาวจำเป็นมากๆนะครับ ก็คือดังนั้นจึงเป็นที่มาว่าวันนี้ผมจะมากดกาชาเจ้าโซอีนะครับให้ได้ 1 ดาว ตอนนี้ผมก็มีเพชรดองประมาณ 490,000 ตั๋วฟรีที่ค้างมาจากตัวที่เป็นสไปซ์นะครับ160 แล้วก็คาดการณ์ว่าน่าจะ ขั้นต้นนะเอาสัก 3,000 โลก่อนเพื่อเอาตั๋วฟรี 400 นะครับ ส่วนจะไปถึงการันตี 4,000 หรือไม่ก็ต้องมาดูที่ดวงอีกทีนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมมองว่ามันเป็นแผนการของเกมนี้ก็คือเข้าโซอีเข้ามาก่อน โดยที่ยังไม่เอาเดลโลนเข้ามาเนี่ย การที่มันไม่มีโซอีเนี่ยในอนาคตนะครับที่คุณจะต้องใส่เดลโลนเข้ามาอยู่แล้วเนี่ยเพื่อเพิ่ม damage คีเนี่ยก็จึงจำเป็นจะต้องถอดโคอี้กับโนโฮออกไปนะครับ จึงมันจะเป็นการยืนคู่กันของโซอีกับเดลโลนในอนาคตนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ผมสันนิษฐานคาดการณ์เอาไว้ว่าจำเป็นจะต้องมีนั่นเอง โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูการกดกาชาเจ้าโซอี1ดาวกันเลยนะ ว่าขอภาวนาให้ดวงดีๆหน่อยแล้วกันนะ ไม่ไปจบที่ 4,000 โลนะครับ โอเค ไปเลย อ๋ออันนี้แนะนำอย่างหนึ่งนะครับที่ผมทำได้เพราะว่าผมดองเพชรได้ค่อนข้างเยอะนะ ถ้าคนที่ไม่ได้มีเพชรเยอะขนาดนี้ก็แนะนำว่าให้ข้ามไปก็ได้นะครับสุดท้ายก็คือใช้โคอี้โนโฮได้เหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดมีอ่ะผมแนะนำเลยตัวนี้มันสำหรับอนาคตจริงๆอ่ะ stage 2,400 3,600 4,800เนี่ยผมว่าสำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าตัวที่เป็นบอส stage อ่ะประมาณ 2,400 ขึ้นอ่ะมันหลบหลีกประมาณ 10,000 20,000 เผลอๆอนาคตอ่ะ 30,000 ถ้าไม่มีรถหลบประมาณนี้ก็คือค่อนข้างจะลุยยากแล้ว ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับ 1,000 แรกแบบไม่มีทองสักตัวนะ นี่แหละคือความยากที่ว่าถ้าเกิดคุณจะหวังให้มันออกระหว่างทางเนี้ยยากมากๆต้องมองไปถึงการันตีเท่านั้นเลยอะ หลังๆมาตั้งแต่ขึ้นตู้เลยว่า8วันนี้คือทองแทบจะไม่ออกแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมยังมีเวลาในการเก็บเพชรสำหรับตู้ถัดไปอีกประมาณสัปดาห์กว่าๆนะก็น่าจะได้อีกประมาณ 3-4 แสน มาแล้วนะครับตัวทองตัวแรก เยี่ยมครับได้โซอี้ ถ้าแบบตัวที่2ได้โซอี้ไหมหลุดเลทเป็นซิเวียนะครับ ถ้าได้มาตัวหนึ่งระหว่างทางแล้วก็ลุ้นให้ออกอีกตัวหนึ่งกับการันตี1ตัวก็อาจจะไปไม่ต้องถึง 4,000 โลนะครับได้เทพเบนมานะครับตัวนี้ก็เทพใน arena แต่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับสำหรับทีม arena ตัวทองตัวที่3โอเคอย่างนี้ก็ไม่ต้องไปถึง 4,000 การันตีอีกตัวหนึ่งตัวแถมนะครับเป็น โอออรี่นะครับ ตอนนี้ก็2ตัวแล้วนะบวกกับการันตีอีกตัวหนึ่งใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นจริงๆผมเอาแค่ 2,000 ก่อนก็ได้เนาะจะได้ไม่เปลืองมาก มันก็ไปแบบช้าๆกันนิดนึง จริงๆลองกดแบบ10ครั้งดูบ้างก็ได้นะครับ เผื่อดวงจะดีขึ้น โอเค ได้กันเลยหนึ่งตัวแล้วก็เมื่อกี้ได้ทั้งหมด2ตัวก็น่าจะหยุดแค่นี้พอนะครับสำหรับโซอีจะได้ไม่เปลืองเพชรเหลืออีก 300,000 นะครับแล้วก็เก็บอีกประมาณสัปดาห์กว่าๆก็น่าจะได้ประมาณ 500,000 สำหรับตู้ถัดไปแล้วก็สำหรับคอนเทนต์การกดกาชาก็เดี๋ยวมารอดูกันนะครับสำหรับตู้ใหม่ทุกตู้นะที่จะมาทุก2สัปดาห์ ก็ เท่าที่ดูก็ตอนนี้ก็ตัวที่สำคัญสำหรับผมก็จะเป็นเพิ่มแม่นสไปค์กับเพิ่มลดหลบหลีกนะครับเป็นโซอีส่วนลินก็ข้ามเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าคุณก็เห็นแล้วว่าในการ กดที่จะหวังระหว่างทางเนี่ยคือให้มันออกหลุดเลทได้ยากมากๆนะ เรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้าโซอี แล้วก็ไปอัพเลเวลกันหน่อยนะครับ โซอีเขาจัดเต็มไปแล้วนะเลเวล50ไม่พอนะครับเดี๋ยวค่อยไปอัพเพิ่มทีหลังสำหรับลูกเต๋าของเจ้าโซอีนะครับตามที่บอกเลยก็คือตัวนี้ต้องเน้นตีให้โดนก่อนนะครับเพราะฉะนั้นก็2อย่างนะครับอัตราคีกับแม่นอันไหนก็ได้นะครับ แรกนะครับแต่ว่าแม่นยำอันนี้คือต่ำสุดของ unique นะครับเพราะฉะนั้น reset นะครับ ของผมมันก็คือต้องได้ประมาณ24 2.4 พวกนี้ขึ้นไปถึงกำลังดีนะครับ ต่ำสุดของ unique นี่ไม่ไหวนะ อันนี้ก็ต่ำไปนะครับสำหรับ critical อันนี้ก็อัตราคีต่ำไป ดวงไม่ค่อยดีเลยฮะสำหรับสุ่มเต่าวันนี้ <laughs> ได้แต่อันต่ำๆอะ อันนี้ได้คีย์นะครับก็เก็บไว้ก่อนได้แต่ว่าจริงๆอยากได้แม่นยำมากกว่านะ อันนี้ได้แต่คีย์ฮะวันนี้ อันสุดท้ายขอเป็นแม่นยำอย่างเดียวแล้วกัน เพราะว่าคีย์เยอะแล้วจะบอกว่าที่เราไม่จำเป็นต้องโฟกัสกับ critical มากอ่ะเพราะว่า ช่วงหลังๆอ่ะพอคุณเล่นไปสักพักเนี่ย แค่ critical จากลาเชลแล้วก็ตัว อาหารที่เป็นโซดามันก็ critical เกิน 50% แล้วนะครับ ไอ้ค่า critical ที่ได้เพิ่มมาอีก2อีก3เนี่ยมันก็เลยรวมๆแล้วไม่ค่อยเยอะควรจะเน้นไปที่แม่นมากกว่า โอเค สำหรับสุดท้ายนะครับแม่น 24% แล้วก็เดี๋ยวผมจะมีรีวิวเจ้าโซอีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมกดเจ้าโซอีมาไม่ใช่แค่เรื่องลดหลบกับความเร็วโจมตีเท่านั้นนะความสามารถตัวนี้ที่เป็น active นะครับมอบโล่ป้องกันแบบเดียวกับเฮเลเนียกับลูเคเซีย1ครั้งให้กับทั้งทีมเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับส่วนเดี๋ยวจะใช้งานในโหมดไหนบ้างเดี๋ยวผมจะไปแนะนำอีกทีนะครับในการรีวิวโซอีแบบเต็มๆนะครับสำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ